สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูศิริรัตน์เหมือนเดิม กับรายวิชาการงานอาชีพสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นเรื่องของความรู้เกี่ยวกับการปลูกพืช ต่อไปคือจุดประสงค์ของการเรียนรู้ค่ะ ข้อ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนบอกขั้นตอนของการปลูกพืชในดินได้ ข้อ สอง เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักวิธีการดูแลรักษาพืชผักสวนครัวได้ การปลูกพืชให้เจริญเติบโตนั้นทำได้หลายวิธี ทั้งการปลูกในดิน และการปลูกแบบไม่ใช้ดิน หรือเรียกว่าไฮโดรโปนิก ซึ่งโดยทั่วไปจะนิยมปลูกแบบใช้ดิน เพราะมีขั้นตอนการปลูกและวิธีการดูแลที่ง่ายกว่า การปลูกพืชในดินนั้นสามารถปลูกได้ทั้งในภาชนะและในแปลง โดยจะเลือกปลูกแบบใดนั้นขึ้นอยู่กับพื้นที่บริเวณที่เรามี นั่นก็คือ ถ้าเรามีพื้นที่น้อยเราก็ควรที่จะปลูกพืชในภาชนะ แต่ถ้าเรามีพื้นที่กว้างขวาง เราก็ควรที่จะปลูกพืชในแปลง ต่อไปเป็นขั้นตอนของการปลูกพืชในดิน มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ การคัดเลือกเมล็ดพันธุ์หรือส่วนต่างๆของพืช เช่น กิ่งพันธุ์ หน่อ หัว ที่จะนำมาใช้ในการปลูก ควรคัดเลือกที่มีคุณภาพดี โดยมีลักษณะทั่วไปดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เมล็ดพันธุ์ ควรเลือกเมล็ดพันธุ์จากฝักแก่เต็มที่ มีความสมบูรณ์ เมล็ดใหญ่ แข็งแรง ไม่เหี่ยว ไม่ฝ่อ ไม่ถูกแมลงกัดทำลาย และไม่เป็นโรคค่ะ สอง ส่วนต่างๆของพืช เช่น กิ่งพันธุ์ ควรเลือกกิ่งพันธุ์ที่ไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไป มีความสมบูรณ์ ไม่เหี่ยว ไม่เน่า ไม่เป็นโรค และไม่ถูกแมลงกัดกิน ควรเลือกกิ่งพันธุ์ที่มีความสมบูรณ์ การเตรียมดิน เป็นการทำให้ดินมีสภาพเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช ซึ่งโดยทั่วไปพืชจะเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วน ผสมกับปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก เพราะทำให้ดินนั้นมีสภาพร่วน โปร่ง ระบายน้ำและอากาศได้ดี การเตรียมดินสามารถใช้วัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่น เพื่อความสะดวกในการจัดหาและประหยัดค่าใช้จ่าย การปลูกพืชเป็นการนำเมล็ดพันธุ์ ต้นกล้าหรือส่วนต่างๆของพืช มาปลูกลงในดินที่เตรียมไว้ ซึ่งทำได้หลายวิธี เช่น ใช้เมล็ดพันธุ์โรยหรือหว่านลงบนดิน ใช้กิ่งพันธุ์ปักชำลงในดิน ใช้ต้นกล้าปลูกลงในหลุมที่ขุดไว้ การดูแลรักษา เป็นการทำให้พืชเจริญเติบโต งอกงาม และได้ผลผลิตตามที่ต้องการ มีวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง การรดน้ำ ช่วยลำเลียงสารอาหารในดินให้แก่ต้นพืช จึงควรรดน้ำทุกวัน วันละสองครั้งเช้าและเย็น ไม่ควรรดน้ำมากเกินไป เพราะจะทำให้พืชเน่าและตายได้ สอง การพรวนดิน เป็นการทำให้ดินร่วนซุยมีช่องว่าง ทำให้พืชได้รับอาหารสะดวก ในพื้นที่ที่มีขนาดเล็กอย่างเช่นแปลงผัก ให้ใช้ส้อมพรวน ค่อยๆพรวนดินระหว่างแถวของพืชที่ปลูก สาม การใส่ปุ๋ย เป็นการให้อาหารแก่พืช ปุ๋ยแต่ละชนิดทำให้พืชเจริญเติบโตแตกต่างกัน การให้ปุ๋ยจึงต้องพิจารณาจากพืชที่เราปลูกด้วย อย่างเช่น ถ้าเราปลูกคะน้าที่เป็นผักกินใบ ควรใส่ปุ๋ยยูเรีย ซึ่งมีธาตุไนโตรเจนสูง วิธีการใส่ปุ๋ยทำได้หลายวิธีอย่างเช่น การหว่าน การโรยเป็นแถว การโรยรอบต้นพืช การใส่ข้างต้น และการละลายน้ำรด การกำจัดวัชพืช เป็นการป้องกันไม่ให้วัชพืชอย่างเช่น หญ้าต่างๆ มาแย่งอาหารของพืช การกำจัดวัชพืชทำได้โดยการถอนด้วยมือ เสร็จแล้วจึงพรวนดินและใส่ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยเคมี การกำจัดแมลง เป็นการป้องกันไม่ให้แมลงมากัดกินหรือเจาะทำลายต้นพืช ซึ่งทำได้หลายวิธี เช่น การใช้มือจับแมลงทิ้งไป การใช้สารเคมี หรือสารสกัดจากสมุนไพร ฉีดพ่น การใช้แมลงกำจัดแมลงด้วยกันเอง การเก็บเกี่ยวผลผลิต เป็นการนำผลผลิตที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้ว มาใช้ประโยชน์ ซึ่งทำได้หลายวิธีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เก็บเกี่ยวด้วยมือ เช่น การเก็บพริก การถอนต้นหอม สอง ใช้เครื่องมือขนาดเล็กอย่างเช่น การใช้มีดตัดโคนต้นผักกินใบ การใช้ตะกร้อสอยผลไม้ การใช้เคียวเกี่ยวข้าว และการใช้จอบขุดเผือกขุดมัน สาม การใช้เครื่องมือขนาดใหญ่อย่างเช่น การใช้เครื่องมือเกี่ยวข้าว ต่อไปเรามาชมคลิปการปลูกพืชผักสวนครัวกันค่ะ
ใบกระเพราและโหระพา วิธีการปลูก นำเมล็ดใบกะเพราและโหระพาใส่ในกระถางที่มีดินละเอียด จากนั้นทำการรดน้ำตามทันที โดยต้นอ่อนจะงอกขึ้นมาภายใน เจ็ดถึงสิบ วัน วางต้นอ่อนไว้ในจุดที่โดนแสงแดดเต็มที่ รดน้ำตอนเช้าและเย็น หลังจากที่ต้นกระเพราหรือโหระพาสูงได้ประมาณ สี่ นิ้วแล้ว เริ่มให้เด็ดยอดได้แล้ว ซึ่งตรงนี้ต้องหมั่นเด็ดยอดเพื่อให้แตกยอดใหม่เรื่อยๆ สอง ต้นอ่อนทานตะวัน วิธีการปลูก นำเมล็ดอ่อนแช่ทิ้งน้ำไว้ แปด ชั่วโมง เมื่อครบ แปด ชั่วโมงแล้วให้นำเมล็ดขึ้นจากน้ำพักทิ้งไว้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หาตะกร้าและนำใบไม้แห้งหรือกาบมะพร้าวสับมารองไว้ที่ก้นตะกร้า ผสมดินและปุ๋ยเทลงไปในตะกร้านำเมล็ดทานตะวันโรยให้ทั่วถาด โรยดินกบไว้บางๆ เพื่อฉีดน้ำให้ทั่ว จากนั้นโรยดินกบไว้บางๆ และฉีดน้ำให้ทั่ว ควรปิดหน้าดินด้วยวัสดุทึบแสง รดน้ำตอนเช้าและเย็น เมื่อต้นอ่อนทานตะวันเริ่มสูงขึ้น ให้หมั่นเก็บเปลือกที่เกาะอยู่ตามใบออก และปล่อยให้โตตามปกติ โดยไม่ต้องปิดหน้าดิน ต้นอ่อนทานตะวันที่เก็บเกี่ยวแล้วจะไม่สามารถงอกใหม่ได้อีก แต่สามารถนำไปเป็นส่วนผสมดินสำหรับในการปลูกครั้งใหม่ได้ สาม ผักสลัด วิธีการปลูก เลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ผักสลัดที่ต้องการ จากนั้นใส่ดินลงในกระถางหรือถาดหลุม รดน้ำให้ชุ่ม วางเมล็ดลงไปที่หลุมละประมาณ สามถึงสี่ เมล็ด รอเวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน ให้ลองมาคัดต้นอ่อนที่สมบูรณ์เอาไว้ เหลือเพียงหนึ่งต้นต่อหลุมหรือกระถาง กดดินให้แน่นเพื่อเป็นการตั้งต้นให้กับต้นอ่อน รดน้ำในตอนเช้าและเย็น วางไว้ในที่โดนแสงแดดเต็มที่ แต่ถ้าแดดแรงมากจนเกินไปอาจจะหาเป็นแสลมมาช่วยพรางแสงได้สามารถใส่ปุ๋ยได้เมื่อต้นอายุครบ สอง สัปดาห์ และสามารถใส่ปุ๋ยเพิ่มการเจริญเติบโตได้เมื่อครบ สาม สัปดาห์ และจะเก็บเกี่ยวได้เมื่อครบ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน สี่ ถั่วงอก วิธีการปลูก ให้นำถั่วเขียวมาแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืน เตรียมภาชนะสำหรับการปลูก เช่น จานหรือกะละมัง ใส่กระดาษหรือทิชชู่เปียกน้ำลงไป ใส่เมล็ดถั่วเขียวที่แช่น้ำทิ้งไว้เรียบร้อยแล้ว เกลี่ยให้แบน ใส่กระดาษทิชชู่เปียกน้ำปิดเอาไว้ รดน้ำอีกครั้งหนึ่ง สามารถทำซ้ำกันแบบนี้ได้ถึง สาม ชั้น โดยเป็นการใช้ผ้าชุบน้ำวางทับชั้นบนสุด เอาไว้ปิดด้วยวัสดุทึบแสง และใส่ไว้ในถุงดำสองชั้นมัดให้แน่น วางไว้ในที่ร่มอย่าให้โดนแสงแดด เปิดผ้าชุบน้ำและรดน้ำวันละครั้ง เมื่อครบ สาม วัน คว่ำภาชนะที่ปลูก แล้วค่อยๆแกะเอาถั่วงอกออกมาจากกระดาษทิชชู่ นำไปล้างน้ำให้สะอาด ก็สามารถนำมาปรุงอาหารทานได้ ห้า ต้นหอม วิธีการปลูก เตรียมดินด้วยการพรวนดินให้ร่วน ทุบเปลือกถั่วลิสงให้เป็นชิ้นเล็กๆ และนำเปลือกถั่วลิสงผสมกับดิน แล้วตักดินใส่กระถางโดยไม่ต้องกดดินให้แน่นใช้มีดตัดต้นหอมเหนือราก หนึ่งนิ้วครึ่งถึง สอง นิ้ว แล้วนำไปปักชำลงดิน โดยเว้นระยะห่างแต่ละต้นอยู่ที่ประมาณ สอง นิ้ว พร้อมกับรดน้ำพอให้ชุ่ม ถ้าปลูกด้วยเมล็ดให้โรยเมล็ดลงหน้าดินได้เลย ประมาณ สี่ถึงห้า เมล็ดต่อกระถางก็พอ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ต้นและรากของต้นหอมติดกันเกินไปเมื่อโตขึ้น รดน้ำเช้าเย็นตามปกติ แต่ถ้าพอมีใบสีเขียวขึ้นมาให้รดน้ำลดลงเหลือวันละหนึ่งครั้ง ต้นหอมที่ปลูกด้วยเมล็ดระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวจะอยู่ที่ สี่สิบห้า วัน ส่วนต้นหอมที่ปลูกโดยใช้รากจะสามารถเก็บกินได้เมื่อมีอายุ สามสิบถึงสามสิบสอง วัน แต่ถ้าไม่สะดวกในการนับวันก็ให้สังเกตจากความสูงของต้น ถ้าต้นหอมยาวเกือบถึงฟุตก็สามารถที่จะตัดใบกินได้ หก ผักบุ้ง วิธีการปลูก ให้นำเมล็ดผักบุ้งแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืน จากนั้นก็ห่อด้วยผ้าต่ออีกสองคืน ให้ผ้าชื้นตลอดเวลาเพื่อเป็นการเร่งให้งอกเร็วขึ้น จากนั้นรากขาวๆของผักบุ้งก็จะงอกออกมา เมล็ดผักบุ้งงอกรากแล้วก็ให้นำไปปลูกในดินหลุมละเมล็ด โดยใช้นิ้วกดลงไปในดินที่เตรียมเอาไว้ ปิดปากหลุมแล้วรดน้ำ ถ้ามีฟางก็แนะนำให้นำฟางมาคลุมหน้าดินสักหน่อย กันหน้าดินแห้งจากนั้นให้ตัดต้นผักบุ้งที่งอกออกมารอเวลาให้โตก็รอตัดรับประทานได้เลย วิธีตัดผักบุ้งจีน ให้ตัดเหลือตาติดที่ใบประมาณสองตาจากพื้นดิน ผักบุ้งจะแตกกิ่งใหม่มาให้เราเก็บกินได้อีก สองถึงสาม ครั้ง ให้ตัดแบบนี้ทุกครั้ง เจ็ด พริก วิธีการปลูก เตรียมเมล็ดพริกให้พร้อมก่อนลงปลูก โดยนำพริกพันธุ์ที่จะปลูกไปแช่ในน้ำอุ่นไว้ประมาณหนึ่งวัน และนำออกมาผึ่งแดดอีกครึ่งวัน ก่อนแกะเมล็ดพริกออกมาปลูกเพาะต้นกล้าพริกก่อนปลูกจริง โดยผสมดินร่วนปนทรายเข้ากับปุ๋ยหมัก สูตรโพแทสเซียมสูงกว่าไนโตรเจน ลงไปในกระถางเพาะต้นกล้าพริก ขุดหลุมดินในกระถางให้ลึกประมาณครึ่งนิ้ว แล้วทำการหย่อนเมล็ดพริกที่เตรียมไว้ลงในหลุมประมาณ สามถึงสี่ เมล็ด กลบดิน รดน้ำให้ชุ่มทุกวัน พร้อมกับสังเกตว่าดินระบายน้ำได้ดีหรือไม่ และที่สำคัญต้องวางกระถางเพาะไว้ในที่ที่มีแสงแดดส่องถึง ย้ายต้นกล้าลงกระถางใหญ่เมื่อต้นกล้าเริ่มงอกสูงถึง หก นิ้วขึ้นไป และออกใบให้เห็น ให้ถอนต้นกล้าที่อ่อนแอทิ้งไปให้เหลือไว้เฉพาะต้นกล้าที่แข็งแรงเพียงหนึ่งต้น หลังจากนั้นก็ทำการย้ายต้นกล้าพริกไปปลูกในกระถางใหญ่ที่มีดินร่วนปนทรายผสมปุ๋ยหมัก เช่นเดียวกับขั้นตอนการเพาะต้นกล้าพริก วางกระถางพริกในทำเลที่เหมาะสม เพราะพริกเป็นพืชที่ชอบแสงแดด ฉะนั้นควรวางกระถางปลูกต้นพริกในที่ที่มีแสงแดดส่องถึง รดน้ำให้ชุ่มแต่อย่าแฉะทุกวันเช้าเย็น และเมื่อพริกเริ่มติดดอกและออกผลแข็งแรงแล้ว ให้เปลี่ยนไปรดน้ำแบบวันเว้นวัน การเก็บเกี่ยวเมล็ดพริกก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ที่นำมาปลูก แต่สำหรับพริกขี้หนูจะออกดอกและให้ผลประมาณเดือนที่ สองถึงสาม ของการปลูก
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ